ณตอนนี้แม่หมอมองว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังมีปัญหากับตัวเองกำลังทะเลาะกับตัวเองเพราะเรื่องของเราอยู่นะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายก็ได้นะเราลองไม่ให้ทำนายกันดูนะคะว่าเรื่องที่เขาทะเลาะกับตัวเองเนี่ยที่เกี่ยวกับเราเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะคะ สำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน 100% นะคะสิ่งที่ดีรับกลับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้แล้วกันนะคะไม่ต้องรับกลับไปนะ ดูจากหน้าไพ่นะมองว่าคนคนนี้ คิดถึงเราหนักมากนะคะมาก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 ที่สุดเลยนะคะมันขึ้นไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะ มันขึ้นไพ่ของความรักนะคะ คือคิดถึงเราหนักมาก อยากคุยมากๆแต่ก็ทำได้เพียงแค่คิด นะคะ นิ่งนิ่งเลยนะคะ นิ่งแต่ใจก็ยังคิดถึง ถึงแม้ท่าทีจะนิ่งแต่ใจก็ยังคิดถึงมากรักมากด้วยนะคะช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มากนะคะคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณระวังนะคะ ความที่มีเสน่ห์ของคุณเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาคนนั้นเนี่ย หึงหวงคุณก็ได้นะคะและณตอนนี้สิ่งที่เขามีปัญหากับตัวเองสิ่งที่เขาทะเลาะกับตัวเองเนี่ย มันคือเรื่องของเรานะคะ มันคือเรื่องของเรามันคือเรื่องอนาคตทั้ง ของเราและของเขาเลยนะคะเขามองว่า เขาอยากคุยกับเรามากๆนะคะแต่ทำไม ไม่ติดต่อกลับไปนะคะคือ อีโก้มันค้ำคอหรือเปล่านะคะคือคิดถึงนะ ใจคิดถึงแต่การกระทำเนี่ย ไม่สอดคล้องกับความรู้สึกของตัวเองนะคะใจคิดถึงมากแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ได้แต่ถามคนอื่นนะ ถามคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของเรานี่แหละนะคะถามว่าเราเป็นไงบ้างเราสบายดีไหมนะคะไม่มีเขาอยู่ด้วยเนี่ย เราอยู่ได้หรือเปล่านะคะ ในแต่ละวันเราทำอะไรบ้างมีใครเข้าหาเราหรือเปล่านะคะเขาเองก็ มองดูเราทุกวันนะคะแล้วเขาก็มองว่าเราค่อนข้างที่จะมีออร่ามากๆนะคะในช่วงนี้นะก็ระวังด้วยนะคะคนคนนี้ การกลับมาของเขาเนี่ย ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยหึงหวงเราหนักมากได้เช่นเดียวกันนะคะเขาเองก็ยังอยากที่จะไปต่อกับเรานะคะเพราะว่ามันขึ้นไพ่สี่ไม้นะคะแล้วก็ ที่เขายังไม่ทักกลับมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่กล้าพอยังไม่มีความกล้าพอที่จะทักกลับมาพูดคุยกับเรานะคะทำได้เพียงถามคนอื่นเท่านั้นในเรื่องของเรานะคะใจเนี่ยอยากกลับมาอยากติดต่อกลับมาพูดคุยนะคะแต่ทำไมการกระทำถึงไม่สอดคล้องกับความรู้สึกของตัวเองคิดถึงเราแต่ก็ ทำตัวแบบนิ่งๆเหมือน ไม่ได้คิดถึงนะคะถ้าสมมุติว่าเรากับเขามีการเจอกันนะคะในที่ไหนสักที่หนึ่งเขาอาจจะดูนิ่งๆเหมือนคนที่ทำใจได้แล้วแต่ ภายในใจลึกๆคือ ยังรักเรายังคิดถึงเราอยากที่จะเดินมาทักทายอยากที่จะเดินมาคุยนะแต่ว่าไม่มีความกล้าพอนะคะเหมือนเขาเองก็ ไม่กล้าสู้หน้าเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นยังไงเขาอาจจะทำผิดต่อเราแล้วก็รู้สึกละอายใจก็ได้นะคะเลยทำให้เขาเลือกที่จะเงียบนะคะ ก็ทำได้เพียงแต่ถามคนอื่นนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องของเรานะคะณตอนนี้แม่หมอบอกว่าในหัวของเขาเนี่ยตีกันแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเรา ใจเนี่ยมันคิดถึงมากนะคะใจคิดถึงมากแต่ว่า คือ ท่าทีของเขาเนี่ย คือแบบว่ามันน่าอึดอัดนะ อยากคุยนะคะแต่ไม่ทักมาแต่ไม่โทรมาแต่ไม่ติดต่อกลับมามันเลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดใจมากๆเลยนะคะทำได้เพียงแค่ถามคนอื่นเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของเรานะคะก็สิ่งที่เขาคิดแล้วก็วุ่นวายปวดหัวนะตอนนี้ก็คือเรื่องนี้แหละนะคะอยากทักมานะอยากโทรมานะแต่ว่า ความกล้ายังไม่มีเลยนะคะถามว่าเรากับเขาเนี่ยจะได้คุยกันไหมจะได้กลับมาคุยกันไหม ได้กลับมาคุยแน่นอนนะคะณตอนนี้ก็ขอให้เขาเนี่ยได้รวบรวมความกล้าของเขาก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะทักกลับมาแน่นอนเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาแน่นอนนะคะเพราะว่ามันทำให้เขาแบบ คืออดใจไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาไม่อยากที่จะนิ่งนอนใจอยู่แบบนี้อีกแล้วนะคะเพราะเขาเองไม่อยากเสียเราไปนะคะ ออร่าของเราเนี่ยมันพุ่งจริงๆนะช่วงนี้แล้วเขาเองก็ คือ ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะคือกลัวว่า คนอื่นเนี่ยจะมาทำให้เรารู้สึกดีก่อนนะคะณตอนนี้ขอรวบรวมความกล้าก่อนอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาแน่นอนนะคะเพราะณตอนนี้เขาเองก็อึดอัดใจแล้วก็ปวดหัววุ่นวายใจมากๆเลยนะคะกำลังหาวิธีอยู่แหละนะคะเดี๋ยวเรากับเขาจะได้คุยกันนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายของคุณนะสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่คลิปนี้นะแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ